เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นอะไรดีวะ เป็นอะไรดีวะเป็นกูแล้วกันอุ้ย ไอ้เหี้ย เหมือนกันเลยมันเก็บได้ไหมวะเมนูเนี่ยไอ้เหี้ยเก๊ะกะว่ะ
2 hours later.
เอาปะ
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
พี่ผมขอโทษครับพี่
Today we
เฮ้ยเจ็บแม่มันจะตีกูทำเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ยเอ้าอะไรอ่ะ เป็นไง โดนสองเชิงไป เป็นไง เป็นไง เอ้าไอ้แค่นี้มันไม่ได้อยู่ใน quest นะเว้ยแล้วมาตีมันทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูคิดว่าแม่งเหนื่อยกับตัวเองว่ะมันมี อะไรนี่ stat อยู่นี่อัพอะไรก่อนดีวะอัพไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะ เอ้าพี่ จะทำผมได้ป่ะพี่นี่ stat อัพไงวะอัพไงวะเนี่ยกูดู stat ตรงไหนอะเวลฮะเวลอะไรนะนี่ฮะอัพเกรดอ๋อนี่อัพเกรดตรงนี้ไอ้เหี้ยโง่ตั้งนาน อัพอะไรก่อนดีครับอันนี้นาทีนี้ อัพ ไปก่อน30แล้ว30แล้ว เหลือ18เอาอันนี้10แล้วกันอันนี้8แล้วกันมาโหดละโหดละแค่นี้ก็โหดละแล้วกูมันเกินไหนวะโอ้ย เออนี่เจอละ มิดด้วย เฮ้ยเอา เนี่ย ง่ายมากครับ easy easy game ออก อะไรวะน่ะ เฮีย มันคืออะไรวะ ไออันนี้ปะเนี่ย My Hero Academia เนี่ยใช่ปะ ใช่อยากเป็นฮีโร่อะเป็นฮีโร่ได้ไหมอะใช่ไหมนี่อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวอะไรอะน่ะกิ้งก่าปะน่ะตะกั่วแตนนะเปล่าอะตัวอะไรอะตัวเฮียอะไรเนี่ย เวล500ว่าง่วงวะ เอองุดงิดว่ะ อ๋อแล้วก็รุนแรงไปอะไรครับเนี่ยอย่าทำลายข้าวของครับอย่าทำลายข้าวของครับขอร้องอย่าครับอย่าครับอย่าอย่า